นอกจากเปิดมุมมองใหม่ย่านสะพานหันและคลองโอ่งอ่าง ให้มีระเบียบสวยงามสะอาดตาแล้ว ยังสร้างสรรค์งานศิลป์มิติใหม่บนทางเท้า ที่เรียกว่าฝาท่อลายศิลป์ สะท้อนอัตลักษณ์ชุมชนที่อยู่รอบคลองโอ่งอ่าง ตั้งแต่ช่วงสะพานดำรงสถิตถึงสะพานโอสถานนท์ ฝาท่อลายศิลป์มีห้าชิ้น อยู่บนพื้นทางเท้าริมคลองโอ่งอ่าง ฝั่งพระนครมีฝาท่อคำว่าพระนคร แสดงถึงการเป็นพื้นที่ของเขตพระนคร ฝาท่อพาหุรัตน์เป็นภาพแขกซิกขี่รถเวสป้าบรรทุกม้วนผ้า แสดงถึงการเป็นตลาดค้าผ้าที่สำคัญ ฝาท่อภาพคนแจวเรือสื่อถึงคลองรอบกรุง ด้านฝั่งสัมพันธวงศ์มีฝาท่อคำว่าสวัสดีสีเหลืองสดใส
อืม
ต้อนรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน และฝาท่อภาพครอบครัวนั่งล้อมวงกินข้าวกันอย่างอบอุ่น สื่อถึงชาวจีนที่อาศัยในเขตสัมพันธวงศ์ กรุงศรีร่วม